Honda Super Cub สองพันยี่สิบหก กลับมาอีกครั้งพร้อมความทรงจำที่ยาวนานกว่าครึ่งศตวรรษ มอเตอร์ไซค์ที่เป็นสัญลักษณ์ของความเรียบง่าย ความทนทานและสไตล์คลาสสิกที่ไม่มีวันตกยุค ในรุ่นปี สองพันยี่สิบหก นี้ Honda ได้ผสมผสานเสน่ห์ดั้งเดิมของ Super Cub เข้ากับเทคโนโลยีสมัยใหม่อย่างลงตัว ยังคงรูปลักษณ์กลมมนอันเป็นเอกลักษณ์ พร้อมเส้นสายการออกแบบที่อ่อนโยนแต่ดูทันสมัยกว่าเดิม ตัวถังและโครงสร้างถูกปรับให้แข็งแรงแต่มีน้ำหนักเบา เพื่อให้การขับขี่ในเมืองและต่างจังหวัดเป็นไปอย่างคล่องตัวและมาก ดีไซน์คลาสสิกในรูปแบบที่ทันสมัยยิ่งขึ้น Honda Super Cub สองพันยี่สิบหก ยังคงสไตล์ Retro Modern ที่เป็นเอกลักษณ์ไม่ว่าจะเป็นไฟหน้าทรงกลมแบบเลดที่ให้แสงสว่างคมชัดฝากระโปรงหน้าโค้งมนพร้อมโลโก้ปีก Honda แบบใหม่ เบาะนั่งแบบแยก สอง ตอนสไตล์วินเทจที่เน้นความสบายทั้งผู้ขับและผู้ซ้อน ล้อแม็กขนาด สิบเจ็ด นิ้วพร้อมยางที่ออกแบบให้ยึดเกาะถนนได้ดีขึ้นในทุกสภาพพื้นผิว สีตัวรถมีให้เลือกหลายเฉดเช่นขาวคลาสสิกน้ำเงินพาสเทล แดงสดและเขียวมะกอกที่สะท้อนอารมณ์ความเป็น Super Cub ในยุคใหม่ได้อย่างลงตัวนอกจากนี้ยังมีการตกแต่งโครเมียมรอบตัว เพิ่มความหรูหราและโดดเด่นทุกมุมมอง เครื่องยนต์ใหม่ประหยัดน้ำมันและขับขี่นุ่มนวล หัวใจสำคัญของคือเครื่องยนต์ใหม่ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี แบบ สี่ จังหวะ เอส โอ เอช ซี ระบบหัวฉีด PGM-FI ที่ได้รับการปรับจูนให้ตอบสนองดีขึ้นในทุกช่วงความเร็ว พร้อมการลดแรงสั่นสะเทือนและเสียงรบกวน ทำให้ขับขี่ได้เรียบลื่นและเงียบกว่าเดิมอย่างชัดเจน อัตราการสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงอยู่ในระดับยอดเยี่ยม สามารถวิ่งได้ไกลกว่า หกสิบ กิโลเมตรต่อลิตรรองรับมาตรฐานไอเสียยูโร ห้า เพื่อความเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม เกียร์หมุนนวล สี่ สปีดยังคงเป็นเอกลักษณ์ที่ทำให้การขับขี่ง่ายและสนุก เหมาะทั้งสำหรับคนรุ่นใหม่ที่เพิ่งเริ่มขับ และคนรุ่นเก่าที่หลงใหลในความคลาสสิกของ Super Cub เทคโนโลยีและฟีเจอร์ทันสมัยเพื่อความสะดวกสบาย แม้จะยังคงสไตล์ดั้งเดิมแต่มาพร้อมเทคโนโลยีใหม่มากมายเช่นระบบ smart key ที่ช่วยเพิ่มความปลอดภัยและความสะดวกในการใช้งาน หน้าปัดเรือนไมล์แบบดิจิทัลผสมอนาล็อกที่แสดงข้อมูลครบถ้วน ทั้งความเร็วระดับน้ำมันและระยะทางไฟเลดรอบคันทั้งหน้าและหลังช่วยเพิ่มทัศนวิสัยยามค่ำคืน ระบบเบรกหน้าดิสพร้อม เอ บี เอส เพิ่มความมั่นใจในการหยุดรถทุกสถานการณ์ อีกทั้งยังมีช่องเสียบชาร์จ ยู เอส บี สำหรับอุปกรณ์พกพาตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ยุคดิจิทัลของผู้ใช้ในเมืองและต่างจังหวัดได้เป็นอย่าง สรุป ความคลาสสิกทีคือการผสมผสานระหว่างอดีตและอนาคตได้อย่างสมบูรณ์แบบ ด้วยดีไซน์ที่ยังคงเอกลักษณ์ดั้งเดิม แต่เพิ่มฟีเจอร์และสมรรถนะที่ตอบโจทย์ยุคใหม่ ไม่ว่าจะเป็นความประหยัดความทนทานหรือความสะดวกสบาย Super Cub ยังคงเป็นสัญลักษณ์ของมอเตอร์ไซค์ที่อยู่คู่คนไทย มายาวนานและรุ่นปี สองพันยี่สิบหก นี้ก็พร้อมจะสานต่อความสำเร็จนั้นให้ยิ่งใหญ่